มีผู้ถามอีกว่าบอกอาการวิปลาสเป็นยังไงครับ เราก็ลองยก เรื่องนักธรรมเอกมาคุยกันหน่อย วิปลาสในความเข้าใจผิดแปลว่าความเข้าใจผิด มีอยู่สี่อย่างมีนิจจสัญญาความสำคัญในของไม่เที่ยงว่าเที่ยง สุขสัญญาความสำคัญในของที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข อัตตสัญญาความสำคัญในของที่ไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตนเป็นตัวตน สุภสัญญาความสำคัญในของที่ไม่งามว่างาม ของเรานี้นี่ในตำราก็บอกว่าแก้โดยการที่เรียกว่าอนิจจสัญญาก็ใช้อนิจจสัญญาอนิจจสัญญาเป็นเครื่องถอนนิจจสัญญา ความสำคัญว่าเที่ยง ทุกขสัญญาเป็นเครื่องถอนสุขสัญญา ความสำคัญในทุกข์ว่าเป็นสุข <laughs> อนัตตสัญญาเป็นเครื่องถอนอัตตสัญญา ความไม่ใช่ตัวตนเป็นเครื่องถอนความสำคัญตน อสุภสัญญาถอนสุภสัญญา ความเห็นความไม่สวยไม่งาม ถอน ความสำคัญตนว่าสวยงาม เราคงจะรู้มั่งความสวยงามเป็นยังไงอย่างผู้ชายหล่อๆผู้หญิงสวยๆหรือว่าไอ้นนไอ้นี่ดีดูแล้วสวยงามเงี้ย ถ้าเราพิจารณาให้เป็นอสุภกรรมฐานเป็นของไม่สวยไม่งามเงี้ยเป็นของตรงกันข้ามกันของถอนกัน นะเพราะฉะนั้นนี่ นี่แล้วก็มันมีก็มีอ่ะไม่มีข้ออุปมาอย่างข้ออุปมา ชีวิตมนุษย์ทั้งหลายเหมือนน้ำค้างชีวิตมนุษย์ทั้งหลายเหมือนต่อมน้ำชีวิตชีวิตมนุษย์ทั้งหลายเหมือนรอยขีดในน้ำชีวิตมนุษย์ทั้งหลายเหมือนลำธารอันไหลมาแต่ภูเขา ชีวิตมนุษย์ทั้งหลายเหมือนก้อนเขละชีวิตมนุษย์ทั้งหลายเหมือนชิ้นเนื้อหน้าไฟ ชีวิตมนุษย์ทั้งหลายเหมือนโคที่เขานำไปสู่ที่ฆ่าอันนี้อ่านอ่านตำราเลยไปหน่อยเลยที่ถาม ก็นี้มาถึงว่าเรื่องอาการวิปลาสเนี่ยเป็นการ จากที่ข้าพเจ้าอธิบายเรื่องการปฏิบัติ ถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติเรารับอารมณ์เกินขีดความสามารถเขาเรียกว่าส่วนเกิน หรือปฏิบัติเกินไปหรือรับอารมณ์ส่วนเกินไป หรือปฏิบัติหย่อนไปหรือว่าเอ่อหรือว่าเขาเรียกว่าส่วนเกินกับส่วนขาดไม่ใช่ทางสายกลาง ก็เรามันมีเกินกับขาดในตัวของเราด้วยกันทุกคนนะเพราะเรายังมีกิเลส นะ ราคะโทสะโมหะมีอะไรอุปกิเลสต่างๆเนี่ย มันชวนชักชวนทำให้เราหลงไหลบ้างในชีวิตประจำวันเนี่ย เพราะนั้นบางทีก็เลยทางสายกลางเขาถึงได้ให้มีศีลมาเป็นเครื่องมันเป็นกรอบว่าไง ถ้าดีหน่อยก็เป็นสมาธิที่ดีหน่อยก็วิปัสสนา ถ้าเรามั่นคงอยู่ในตนเอาตนเป็นที่เกาะที่พึ่งอย่าให้เลยตัวเองขีดความสามารถตัวเองแล้วมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งก็มีความรู้สึกนั่นเอง อย่างเช่นดูความรู้สึกที่ลมหายใจเนี่ย เพราะนั้นมันจะเป็นทางสายกลาง มันจะให้เห็นเลยไม่ว่าจะอยู่สภาพธรรมชาติอยู่ในส่วนหยาบหรือส่วนละเอียดขนาดไหนก็ตามเราก็มีความรู้สึกที่ชัดเจนเข้าไปเรื่อยๆจะดูฐานใดฐานกายก็ได้เวทนาก็ได้จิตก็ได้ธรรมก็ได้ นะให้มีสัมปชัญญะมีสติทำลายความยินดีร้าย นะที่มันเกิดจากการเข้าไปยึดในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราเข้าไปยึดในตนมากเกินไปเรายึดมากเกินไปเนี่ยจะเกิดอาการวิปลาสเกิดขึ้นได้เพราะว่า บางทีเนี่ย การที่เราปฏิบัติจิตเราตั้งใจทำอะไรมากเกินไปเขาเรียกเกินตัว นะถ้าเป็นทางฝ่ายทางฆราวาส อะไรแต่มีอะไรเนี่ยที่ครองเรือนนี่ก็ก็เรียกว่าถ้าตั้งบริษัทก็ล้มละลายหรือไม่งั้นก็พุ่ง ระเบิดเถิดเทิงอะไรเนี่ย ซึ่งเกินขีดความสามารถ คนที่ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย นะพอไปถึงที่สุดทุกตัวเองแล้วเนี่ยยังต่อไปเนี่ยมันก็จะเกิดอาการปกครองตัวเองไม่อยู่จะออกอาการถ้าเข้าสู่ส่วนในมากเกินไปเชื่อภายในมากเกินไป เหมือนรับธรรมะจากครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ยกน้ำหนักได้ร้อยโลนี่เปรียบเทียบเนี่ยแต่เรามีขีดความสามารถยกได้เจ็ดสิบโล พอเรายกเจ็ดสิบเอ็ดนี่เราชักจะเกิดอาการที่เรียกว่าทนไม่ไหวละ เกิดคล้ายๆว่าเกิด อุบัติเหตุเกิด เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาหรือว่ากระดูกกระเดี่ยวกระเดี่ยวหักยกน้ำหนักเกินตัว ถ้าไปเรายกตามครูบาอาจารย์เนี่ยนะสมมติว่าเรามีเราอดทนไหวแต่ ที่สุดที่สุดแล้วจะพยายามทำให้เท่าเหมือนกับครูบาอาจารย์ปุ๊บเนี่ย เราทำตามภายในครับเพราะเราเชื่อคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ เชื่อแบบสุดจิตสุดใจเชื่อแบบตายเป็นตายนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าไปในในส่วนนั้นมากๆแล้วขีดคานไอการที่ว่าเรารับ นะ รับบารมีของครูบาอาจารย์ในส่วนนั้นเนี่ยเรารับไม่ไหว มันเกินมันไม่ใช่ตัวของเราเนี่ยมันจะเกิดออกอาการวิปลาส เขาเรียกว่าส่วนเกินเกินจากขีดความสามารถที่ตัวเองจะรับไหว ไอ้ส่วนขาดก็เหมือนกันในด้านตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นการทำอะไรที่สุดโต่งเกินไปเนี่ย มันจะออกอาการวิปลาสได้ คราวนี้ตามที่เรียกว่าไอ้ ที่อธิบายให้ฟัง นะเรื่อง สำคัญตนว่าไม่เที่ยงว่าเที่ยง สำคัญตนว่า สิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข สิ่งที่ไม่ใช่ตนว่าเป็นตน สิ่งที่ไม่งามว่างาม มีความเห็นผิดเนี่ยนะเงี้ย ความเข้าใจผิด เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองเห็นภายในเนี่ยเป็นจริงเป็นจัง เป็นของเที่ยงแท้ถาวรแต่ที่สุดแล้วมันก็ไม่เที่ยง เราเข้าไปเรานั่งสมาธิเราไปเห็น โน่นเห็นนี่ภายในของเรา ในคุณธรรมต่างๆไอ้สิ่งเหล่านั้นก็ไม่เที่ยงในที่สุดแล้วเป็นเป็น มันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้งหมด เพราะนั้นถ้าจะให้ดีที่สุดแล้วก็มีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งมันตนเราจะเอียดขนาดไหนหยาบขนาดไหนก็ขอให้มีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งด้วย มันจะได้อยู่ในทางสายกลางจนกว่าเราจะขันธ์ห้าจะสลายไปแค่นั้นเอง ถ้าเราทำเราเชื่อภายในมากเกินไปจนกระทั่งคล้ายๆภายนอกเราเรารับไม่ไหวเนี่ยก็จะเกิดอาการวิปลาสอย่างที่ว่าดีไม่ดีก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บ อดอาหารมากเกินไปจนกระทั่งคล้ายๆว่าเกินขีดความทรมานแล้วก็เกิดอาการเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นโรคกระเพาะขึ้นมา หรือสำคัญตน นะว่า เป็นผู้วิเศษอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วเข้าไปยึดภายในมากเกินไป เพราะนั้นเรามาทำความให้เป็นปกติก็คือเจริญ ทำลายความยินดียินร้ายให้พินาศไปด้วยการเจริญสติสัมปชัญญะ นั่นเองสติอย่างเดียวนี่บางทียังไม่พอ ต้องมีสติสัมปชัญญะก็คือรู้รู้แล้วก็รู้ชัดถ้ารู้ไม่ชัดแล้วมันจะหลง ไม่ทราบว่าจะเข้าใจหรือเปล่า ยกตำรามากับการปฏิบัติอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติในพรรษาแรกๆอยู่กับครูบาอาจารย์หรือมาอยู่ที่เขาโคมนี่แล้ว นะบางคนในยุคที่ว่าข้าพเจ้ายังพรรษาประมาณสักยี่สิบหรือ ไม่ถึงสามสิบนะมั้ง ยี่สิบ ยี่สิบกว่าไม่ถึงยี่สิบ ก็ปรากฏว่าพวกที่มาอยู่ด้วยเนี่ยบางทีเนี่ย พอปฏิบัติไปแล้วเนี่ยบางทีก็ไปเดินแก้ผ้าแก้ผ่อนเดินตามกลางถนนมั่งอะไร เวลาไปอยู่ในสังคมปุ๊บเนี่ยไปนั่งเหมือนกับคน ออกอาการที่ว่า สำคัญตนผิด เป็นแม่ชีบางทีเนี่ยไปไป ไปนั่งอยู่บนอาสนะสงฆ์นู่น งั้นก็อยู่ครูบาอาจารย์ที่บางพระบางทีก็ไปนั่งตากแดดบ้างบางทีก็เหมือนเจ้าเข้าทรงบ้าง ถามว่าคุยรู้เรื่องคุยก็รู้เรื่องนะ แต่ อาการนี่เป็นเป็นกรรมของเขาที่เขาทำมา